เมารถหรือว่าอยากนอนอย่างมากินนี่ใส่มันส่วงเลยทุกคนมันส้ม กินหอมกินหอม โอ้ยมันก็นานโฟกัสขนาดเนาะโอ้ นี่ สหายทุกคนเลยค่อย Fiwkad ก็คือมื้อนี้นะทุกคนจะมารีวิวหมากไม้ชนิดหนึ่งเนาะหมากไม้อัดแห้งเนาะชนิดหนึ่งตอนนี้ค่อยก็ซื้อมาเป็นกับเนาะ นี่ นั่นมันก็คือบ๊วยเนาะทุกคนบ๊วย ซึ่งค่อยก็บ่ฮู้ว่าบ๊วยน่ะมันคือหยังเออ อันนี้บ่ฮู้แท้ๆเลยว่ามักบ๊วย เป็นภาษาไทยนะแต่ว่าเป็นภาษาลาวมักบ๊วยเป็นหยังค่อยบ่ฮู้แท้เด้อนี่นะเข้าไปฮู้ก็บอกนี่เนาะมักบ๊วยนี่ทุกคนมันเป็นหมากที่ส้มเลยทุกคนโคตรส้มเลยแหละที่แท้ค่อยก็บ่ได้ซื้อมาตอนนี้นะก็เอามาแต่เฮือนนี่แหละ นี่ เวลาอยากนอนมากินอันนี้เนี่ย ส่วงเลยเขาบอกว่าแท้เลย มันส้มเดี๋ยวจะมื้อนี้จะมาลองเลยเนาะ กินก็คล้ายๆมากอย่างว่า คล้ายๆมากอันองุ่นนะนะเออว่า กินหอมกินหอมเดี๋ยวสิมาลอง ชิมจากกันมึงนะมันมีแก่นเลยทุกคนมันมีแก่น แก่นมัน ส้มแท้ เมารถหรือว่าอยากนอนอย่างมากินนี่ใส่มันส่วงเลยทุกคนมันส้ม นี่ใส่เบิ่งเลย โอ้ยมันก็นานโฟกัสขนาดเนาะโอ้ นี่ ส้ม นี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่ มักบวย ข้างนอกคือมักเกียงเลย ข้างนอกเป็นสีส้มๆแซ่บฉันลองกินสองอันมึง ส้ม อืม มันได้เต็มกล้องนี้เลยทุกคน อ่ะ โคตรส้ม ส้มอย่างขนาดนี้ แต่ว่ากินมันแบบคุ้นๆนะแต่ค่อยนึกบ่ออกนะว่ามันคืออย่าง นึกบ่ออกนะว่ามันคืออย่างทุกคน อ่ะผมก็ยาวบ่ได้ไปตัดใส่เลยผมเพราะโควิดระบาดระลอกสองอยู่ที่ประเทศลาวนะก็เลยอ่านก็บ่เปิดก็ก็บ่ได้ไปตัดโรงเรียนก็บ่ได้ไป ผมก็บ่ได้ตัด ผมยาวก็อยู่เฮือนเอาทุกคนคลิปนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งสิเนาะสำหรับคนที่ขับรถเนาะขับรถเลยยานนอนหลับนะเออยานนอนหลับยานนอนหลับบ่มีสติหยังนะกินอันนี้ใส่ซื้อติดรถไว้ราคาค่อยก็บ่ฮู้ได้เท่าไหร่บ่ฮู้เนาะค่อยค่อยค่อยบ่ได้เป็นคนซื้อเนาะกินแล้วได้เข้าห้องน้ำแน่นอนเชื่อค่อยอ่ะก็มารีวิวให้เบิ่งซำนี้เนาะอืมแซ่บส้มส้มค่อยมากินมันนี่กินมันหอมดีเอาทุกคนคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนเนาะทุกคนก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวเนาะปลอดภัยจากโรคระบาดโควิดเนาะไปใส่กระใส่ผ้าป้ากันดังเนาะตอนนี้เขาก็บ่ได้ออกไปใส่เนาะยานเอ้ยอย่าลืมกดไลค์พร้อมเด้อถ้าใครมักนะทุกคนถ้าบ่มักก็กดกดบ่ต้องกดไลค์ดอกถ้าบ่มักก็ถ้าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆก็ได้แล้วก็กด dislike ก็ได้กดแชร์พร้อมเด้อถ้าใครมักขอบขอบใจเนาะส่ำนี้แหละสบายดี